สวัสดีครับ อยู่ผมนิวนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกอันนี้ครับ ReShade ที่เอาไว้เล่นกับ roleplay นะครับ ก็เป็น ReShade แนวสว่างสว่างนะครับ ไม่สว่างแบบพอดีอะเข้าใจปะนั่นแหละ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ Familiar หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็มาเล่นที่นี่นะแล้วนะครับ โอเคครับ เออมันไม่มีอะไรมากหรอก ReShade นะครับ รีวิวง่ายๆเลย นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เออนี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือช่วงเย็นนะครับ ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนไม่มืดนะครับ คนดู ผมบอกได้เลยว่าไม่มืดนะครับ สว่างมาก ไม่ ไม่สว่างเกินอ่ะ คือแบบมัน มันสว่างแต่แบบไม่สว่างเกินแบบพอดีอ่ะ ผมบอก ผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ การรีวิว ReShade ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกเนาะ คนดูเนาะ ไปลองปรับเปลี่ยนกันดูเอานะครับ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ โอเคครับ ก็ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คนดู เจอกันครับ